สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มีมาเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมวันนี้เราพามาดูเป็นค่ายของ Kawasaki บ้างครับผม Kawasaki Z400 SE ปี 2019 นะครับผมคันนี้บอกเลยว่าสวยๆของแต่งเยอะนะครับผม มาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยครับผม ยางเดิมนะครับผมยางเดิมจากโรงงานนะครับผมสวยๆเลยครับผมมี แต่งน็อตมาด้วยนะครับผมที่อุดครับที่อุดน็อตแต่งมาด้วย บางคนหน้าสวยๆไฟลิ่งซ้ายสวยๆเลยครับผม คิ้วหน้าสวยๆไฟสวยๆนะครับไฟสวยๆเลยจานเบรกใสดูผ้าเบรกเต็มนะครับผมยางเดิมจากโรงงานนะครับผมดูท่อใสๆอยู่เลยครับผมเครื่องใสๆกันล้มใสๆนะครับผมไฟลิ่งด้านขวาใสๆเลย สวยๆเลยครับผมนี่ แต่งที่อุดน็อตมาด้วยนะครับผม อุดน็อตมาด้วยสวยๆเลย อกล่างสวยๆนะครับผม สวยๆท่อเดิมสวยๆยางหลัง เหลือๆนะครับผมใช้ได้ยาวๆยางเดิมครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยครับสวยๆเลยนะดูจานเบรกหลังผ้าเบรกเต็ม ลูกค้าคนไหนนะครับผมสนใจคันนี้นะครับทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผมราคาบอกเลยว่าไม่แพงราคาบอกเลยว่าไม่แพงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมร้านไบในช็อปจัดมาให้แล้วKawasaki Z400 SE ปี 2019 สวยๆเลยคันนี้ มาเรามาดูของแต่งนะครับผมมีของแต่งอะไรบ้าง มียกสปูนยกหลังนะครับผมแต่งมา กระจกปลายแฮนด์แต่งมาปลอกแต่งมาด้วยสองข้างเลยนะครับผมแต่งมา สวยๆเลยมีที่อุด กระจกแต่งมาด้วยแล้วก็มีที่ปิดน็อตแต่งมา ดู น้ำมันเบรกหลังนะครับที่ปิด แต่งมาด้วย สวยๆเลยครับผม คันนี้บอกเลยว่าดาวไม่แพง ดาวไม่แพงนะครับผม ดาวอยู่ที่ 12,000 บาทแค่นั้นจบเลย Kawasaki Z400 SE ปี 2019สำหรับลูกค้านะครับผมอยากจะสดรถได้นะครับผมสดรถได้กรุงเทพและปริมณฑลผมส่งให้ฟรีด้วย สดมาอยากสดก็สดมาได้หมดนะครับผมหรืออยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับผมทางร้านมีไฟแนนซ์ให้ ทางร้านมีไฟแนนซ์ให้นะครับผม สำหรับเอกสารลูกค้าอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียว ออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำ ได้สวยๆแบบนี้ไปขับเลย สวยๆแบบนี้ไปขับเลยถังสวยๆนะครับผมถังใสๆไฟลิ่งใสๆทุกอย่างใสๆแทบจะไม่มีตำหนินะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับผม สวยๆแบบนี้มาเรามาดูเลขไมล์กันนะครับผมคันนี้ไมล์อยู่ที่ 6,300 6,300ถือว่าไม่เยอะนะครับผมรถปี 2019 คือส่วนมากจะไม่ค่อยได้ขับเจ้าของคนเดิมน่าจะไม่ค่อยได้ขับนะครับจอดเยอะมากกว่าจอดมากกว่าขับนะครับผมจอดอย่างเดียว คันนี้นะครับผมทางร้านถ้าซื้อจากทางร้านนะครับผมออกจากทางร้านไปทางร้านมีรับประกัน 2 เดือนหรือ 1,000 กิโลก่อนส่งทุกคันผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคันเช็คเครื่องระบบไฟเช็คน้ำมันเบรกทุกอย่าง น้ำหล่อเย็นน้ำอะไรก็เช็คให้ทุกอย่างพร้อมใช้งานเลย ได้ไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมพรบภาษีครบเอกสารครบทุกอย่างนะครับผม พร้อมโอนเลยครับ โอเคครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมคันนี้เป็นเจ้าของ Kawasaki Z400 SE ปี 2019 ดาวแค่ 12,000 บาท ไม่แพงนะครับผมดาว 12,000 บาทนี่ได้400ไปขับนี่ตัวแบบใหม่ๆคือสภาพเนี่ย เหมือนมือหนึ่งเลยนะครับผมเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับสนใจจัดได้เลยครับผมตอนนี้มีอยู่4 คัน 5 คันครับผมมีหลายสีเลยครับผมสนใจคันไหนทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ สนใจคันไหนสีไหนทักเข้ามา add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้เป็นเจ้าของ Kawasaki Z400 SE ปี 2019 ลูกค้าคนไหนสนใจนี่ทักเข้ามากรุงเทพและปริมณฑลผมส่งให้ฟรี ค่าจัดไฟแนนซ์ฟรี มีแค่ค่าดาวเฉยๆ ฟรีทุกอย่างครับเสียแค่ค่าดาวเฉยๆแค่นั้นแหละ ผมส่งให้เลยคันนี้นะครับผม เมื่อวานก็เพิ่งส่งไป2คัน รถเข้ามาเยอะนะครับผมช่วงนี้รถเข้ามาเยอะสนใจทักเข้ามาก่อนได้เลยครับผมสนใจคันไหนมีคันไหน ทักเข้ามาก่อนได้ แล้วก็ติดจองไปอีก5คันครับผมติดจองไปอีก5คันรอติดตามได้เลยครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากไว้อีกคันฝากไว้ให้สาวกของคาวาซากิไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นเกือบเดิมๆครับผมแต่งมาเล็กน้อยเหมือนกันแต่มีของแต่งนะครับตอน เยอะอยู่แต่ก็ ไม่ค่อย เลอะเทอะมากแต่งพอดี โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ